Get low, get, get, get low, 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 low. Get, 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 get low when the whistle go.
สวัสดีครับ ผม C สาม Y จากแคน NOSS นะครับ วันนี้จะมารับ โดเนท หรือบริจาค ไม่ว่าจะเป็นปืน แม็ก ยา ตัวละครที่มารับของนะครับ ชื่อ C สาม Y Channel นะครับ จากแคน NOSS นะครับ ต้องมีแคน NOSS ด้วย สำหรับคนที่ต้องการ โดเนท เรามาเจอกันได้วันที่วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ เวลา ห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ เซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟ หนึ่งสองสาม นะครับ นี่นะครับ ครับ ผมจะรออยู่ safe zone บนนะครับ แล้วจะทำคลิปขอบคุณไปทีหลังนะครับ อ่า แล้วก็เจอกันนะครับ สำหรับคนที่ต้องการ โดเนท ให้ผม ขอบคุณครับ
Get, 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 get low when the whistle go.